เห็นไหมมันจะเป็นขอบสีนะ ขอบสีแต่ละสีมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะ เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ F kumkrongtv นะฮะวันนี้มาอยู่กับเกมนินจานารูโตะกันอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้ตอนนี้นี่เพชรนี่ผมใช้ไม่หมดไม่ไหวเลยนะฮะโอ้โห เรียกได้ว่ามันเยอะสุดๆนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งเติม วี ไอ พี เก้าไปนั่นเองนะโอ้แบบทุ่มเทจริงเกมไหนเรารักเราชอบที่เราจะทุ่มเทเสมอนะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสุ่มสิบครั้งกันนะเดี๋ยวมาดูว่าตัวแรสามดาวสี่ดาวเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกให้ผมสักตัวหรือเปล่าเอ่ยบาเดี๋ยวเรามาดูกันนะโอเคสำหรับใครที่อยากเล่นนะฮะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะสำหรับเกมนินจานารูโตะนี้นะฮะก็สามารถเข้ามาโหลดเล่นกันได้เลยนะฮะ <laughs> นี่ก็คือผมได้อิทาจิเมื่อกี้ผมได้อิทาจิมาเลยนะ ได้มามันสดๆมันๆเลยนี่อิทาจิเขาบอกว่าโหดมากๆนะยิ่งเรื่องเนตรวงแหวนนี่อิทาจินี่โหดสุดๆเลยนะนี่ มีโทบีมีอะไรโอ้โหมีหลายตัวมากฮะนี่ผมให้ชมก่อนเลยนะก่อนจะเข้าไปสุ่มกันมีคารินด้วยฮะ คารินนี่จุดเด่นเขาอยู่ที่การฟื้นฟูจักรากับเลือดนะฮะ แล้วก็ฮินาตะนี่ก็ถือว่าโหดมากครับเพิ่มพลังโจมตีให้ทีมนี่โอโนกินี่โหดสุดๆนะฮะโอโนกิกาลานี่ทำลายล้างหมู่นี่สุดยอดมากๆนะแล้วก็ประกายแสงสีทอง มินาโตะนี่ก็สุดยอดอีกตัวนึงนะโอเคผมก็มีตัวหลักๆครบหมดแล้วแหละแต่ว่าผมอยากจะสุ่มดูว่า จะได้ตัวโหดๆอีกเพิ่มอีกหรือเปล่านะจะได้เอามาปั้นแทนตัวหลักที่มีอยู่นะตอนนี้นะ <laughs> โอเค วันนี้ก็อาจจะเสียงซ่าๆหน่อยนะฮะเพราะว่าที่บ้านผมฝนตกนั่นเองนะตกหนักมากเลยนะผมก็พยายามจะพูดให้ดังหน่อยนะเพื่อกลบเสียงฝนนั่นเองนะก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเสียงมันดังเกินไปนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เราเข้าไปที่เติมเงินก่อนครับปึ๊บอย่างรวดเร็วครับผมแล้วกดที่สุ่มอ้าวกดผิดอันละ <laughs> สุ่มมันอันนี้นะแท่นบูชาแท่นนินจานะ สำหรับใครที่อยากให้ผมสอนเทคนิคอะไรภายในเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะสอนให้นะใครที่อยากจะให้สอนเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆอะไรยังไงนะแล้วก็ รับคนเข้ากิวอยู่เหมือนเดิมนะสามารถเข้ามาร่วมกิวกันได้เลยวอลกิวเอาของนะ ใครที่ไม่วอลบ่อยๆผมก็อาจจะต้องขอเตะนะเพื่อความอยู่รอดของกิวของเรานั่นเอง <laughs> โอเคเราไปกดสุ่มกันเลยดีกว่านี่กดสิบครั้งลุยจะได้ตัวอะไรบ้างครับมาดูกันยะ โอ้โห ได้ฮิดันนะแสงอุสานั่นเองนะโอ้เรียกได้ว่าเป็นอมตะตัวนี้หลายๆคนบอกว่าแต่เท่าที่ผมดูมาแล้วมันได้แค่อึดนะฮะไม่ค่อยมีอะไรเจ๋งๆเลยแหละฮิดันในตัวนี้นะก็ไม่เป็นไรฮะ เราก็ไปปั้นเล่นๆเพลินๆได้นะ นี่ฮะก็อันนี้ก็ถือว่าถูกต้องนะฮะเขาเขียนไว้ว่าซื้อสิบชิ้นเนี่ยจะได้รับนินจาสามดาวเนี่ยหนึ่งตัวแน่ๆเลยนะครับก็ถือว่าโอเคฮะถือว่า เขาไม่ได้ผิดคำสัญญาเรานะเขาให้มาสามดาวก็ถูกต้องเลย <laughs> โอเคนี่ก็เราก็ได้บัตรอัปเกรด อี เอ็กซ์ พี มาทั้งหมดสามสิบใบนะนี่แล้วก็มีคัมภีร์ระดับสูงสามสิบ ยกแปดเม็ดนั่นเองนะเพิ่มอัตรา critical นะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีแปดชิ้นนี่แล้วก็เพิ่มเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน ชิ้นนะครับผม มีล็อกลี่แล้วก็ได้เศษชิปของกาละแล้วก็ ฮิดันสามดาวหนึ่งตัวนั่นเองนะโอ้เรียกได้ว่าก็สุดยอดอีกหนึ่งตัวครับผม มาเดี๋ยวเรามาปั้นอิทาจิกันดีกว่าครับผมจะปั้นอิทาจิกันดูว่าจะได้สุดที่เท่าไหร่นะฮะมา อิทาจินี่ผมอยากจะเอามาแทนนารูโตะนั่นเองนะเพราะว่านารูโตะหลังๆไม่ค่อยมีผลอะไรมากฮะ เพราะเรามีโอโนกิกับโอโนกิกับกาลาอยู่แล้วนะที่ตีโจมตีแรงมากๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขอปั้น อิทาจิก่อนละกันมา มามาปั้นอิทาจิก่อนเลย ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องอัปเกรดเลเวลก่อนเลยนะครับผมเราสามารถคลิกค้างได้นะครับเพื่อที่ ไม่ต้องมานั่งคลิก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 ย้ำๆบ่อยๆนะคลิกค้างมันจะอัพได้ไวกว่านะครับ นี่ พอมันเริ่มตันแล้วเราก็เปลี่ยนสมุดครับผม อ่านี่สมุดนี้ก็จะเพิ่มได้เร็วขึ้นหน่อยนะฮะโอเคกดอัพไปเลยครับ เรียบร้อย อี เอ็กซ์ พี เต็มแล้วใช่ไหมอ่ากดรับรางวัลก่อนนะเรียบร้อยฮะเลื่อนเวลด้วย อ่าอิทาจิต่อไปแล้วก็มาอัพที่ตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอัพ เหมือนที่อัพอะไรอ่ะเหมือนอัพ ค่าความสนิทหรืออะไรสักอย่างนะเหมือนในโปเกซาก้าเนี่ยล่ะเราก็กดอัพเลยครับนี่เป็นไงมันก็จะเป็นเวลสี่สามสี่สามนะครับผม อ่าแล้วก็มาเลื่อนคลิกมาตรงที่พัฒนาฮะอันตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเหมือนในโปเกมอนเลยนะเหมือนในโปเกซาก้าเลยที่มันจะเป็นขอบสีอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นขอบสีนะขอบสีแต่ละสีมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะ เราก็กดเลยฮะอัพไปเรื่อยๆฮะอย่าไปรีบร้อนอะไรมากมาย อ่าพอเราอัพเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราออกมาที่หน้านี้ฮะมันจะมีกดพัฒนาขั้นนะครับพอเรากดไปปุ๊บเห็นไหมจากจากขอบขาวขอบเทาเนี่ยมันจะกลายมาเป็นขอบเขียวนะครับขอบเขียวเสร็จแล้วก็จะเป็นขอบฟ้าขอบม่วงนะแล้วก็มีเหมือนสัญลักษณ์ในวงแหวนอยู่ตามมุมนั่นเองนะ มันก็จะเป็นเหมือนในโปเกซาก้าเลยฮะอันเนี้ยไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ นะเสร็จแล้วพออัพอีกขั้นหนึ่งปุ๊บ เป็นไงนี่ฮะมันจะมีขอบมนๆอยู่ตรงหัวนะฮะขั้นหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวถึงจะขึ้นไปสีฟ้านั่นเองนะฮะนี่ พอรับหมดมันก็จะกลายเป็นสีฟ้าฮะ กดปุ๊บเห็นไหม จากขอบเขียวเป็นขอบฟ้าแล้วครับ เรียบร้อยเป็นไง สุดยอดไหม ปึ๊บอัพเสร็จกดปึ๊บโอเคครับ อ่าเห็นไหมตามที่ผมบอกเลยใช่ไหมมันจะเป็นสัญลักษณ์ของในวงแหวนอยู่ตามมุมนะครับพอขึ้นระดับสีฟ้ามาเนี่ยแล้วขั้นต่อไปถ้าเราอัพอีกก็จะกลายเป็นสีม่วงนะครับ การอัพขึ้นขอบสีทีนึงเนี่ยมันก็จะปลดล็อก skill มาทีละอันทีละอันนะฮะเหมือนในโปเกซาก้าเลยนะไม่แตกต่างกันเลยสำหรับใครที่มีพื้นฐานของโปเกซาก้าอยู่แล้ว ขอบอกเลยครับว่ามาเล่นนินจานารูโตะเนี่ยถือว่าง่ายมากๆนะฮะเล่นแบบแทบไม่ต้องมาปรับเปลี่ยนอะไรมากมายเลยนะฮะมันก็เดิมๆอยู่แล้วอะ เล่นแบบชิวๆสบายๆเลยฮะ นี่ฮะเพื่อที่จะอัพให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะสำหรับการอัพพัฒนาขั้นนะ ใครที่อยากรู้นี่ผมอัพให้ดูเลยนะไม่มีหวงเลยนะฮะโอเค นี่ฮะเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะภาพลวงตาเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมอันนี้อ่านจันทาก็จะเป็น เอ่อลากศัตรูเข้าไปในโลกของคาถานินจานะฮะแล้วสร้างขึ้นทำให้ศัตรูถูกควบคุมไม่สามารถโจมตีและเคลื่อนที่ได้เป็นเวลานานนะก็ถือว่าสุดยอดเลยนะสำหรับ skill นี้นะ อ่าเรียกได้ว่า skill เขาโหดมากฮะของอิทาจิเนี่ย โอเคนี่เราก็อัพมาแล้วนะมาดูกันอิทาจิขึ้นมาระดับไหนโอ้ขึ้นมาระดับนี้แล้วนะขอบสีม่วงด้วยโอเค ก็ถือว่าโหดใช้ได้นะสำหรับอิทาจิของเรา นี่ฮะแล้วก็ซาบูสะนี่ผมกำลังจะปั้นอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะฮะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า skill ของซาบูสะนี่เขาจะมีประโยชน์มากเลยนะพวกหมอกอำพรางพวกอะไรพวกเนี้ย ผมดูแล้วผมชอบใจฮะ <laughs> ดูแล้วมันโหดดีอะซาบูสะ เป็นถึงเจ็ดดาบนินจาในตำนานเลยนะทำเป็นเล่นไป อัพไปเลยฮะอัพไปเลย อ่าตอนนี้ซาบุสะเราก็กลายเป็นสีม่วงเหมือนกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเลย เรียบร้อยฮะในการปั้นของเรา โอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะฮะในการสุ่ม อี พี นี้นะก็ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยอ้าวมีคนส่งข้อความมาครับผม มาอยู่กิวผมได้นะครับยินดีที่รู้จักครับไม่รู้ใครเหมือนกันนะไม่มีชื่อซะด้วย popular เฉยๆนะเขาไม่ได้ใส่ชื่อมานะผมก็ไม่รู้ว่าใครนะ <laughs> โอเคฮะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะใครที่อยากเล่นก็สามารถ โหลดมาเล่นกันได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม